มีกินเพิ่นสิให้หัวเอานะครับขายลงสีแต่ว่าบ่มีข้าวกินนะครับผม อ่าก็เลยเอาข้าวเปลือกมาสีไว้นะครับสีไว้ไปกินนะครับไปต้อนแม่เฒ่ามือมือแรงแม่เฒ่าที่มาหานะครับ อ่าเพิ่นที่มายามนะครับ นี่ครับเอาข้าวเปลือกมาสีกินเองครับผม นี่นะครับเขาเขาตั้งตรงเองนะครับ นะครับเก่ามาจากบ้านแม่เฒ่านะครับผมเนี่ย เม็ดงามงามครับผม นะครับสีออกมาแล้วนะครับเนี่ยสิ่งเจือปนนะครับพวกดอกหญ้านะครับฟางต่างๆนะครับนะครับเนี่ยจะถือคัดแยกออกมานะครับ อ่าถือคัดแยกออกมานะครับทั้งทอลำเลียงนะครับผมนะครับส่วนลำนะครับผมอ่าจะถูกไซโล่นะครับกล่องลงมาเข้ากับเอาไส้กระสอบได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นไซโล่นะครับดักล่ำนะครับรุ่นพิเศษนะครับ อ่านะครับอ่าปรับคัดขาวนะครับยี่สิบระดับนะครับผม นะครับผม ตัวนี้นะครับจะแยกฝุ่นมอดแมงนะครับ แยกฝุ่นมอดแมงต่างๆนะครับผม นี่นะครับผมออกมาข้างด้านข้างนะครับผมเป็นหัวสแตนเลสสแตนเลสนะครับหัวบดกับสแตนเลสนะครับผม อ่าหัวสีนะครับกับสแตนเลสนะครับถาดร่อนเขาก็เป็นสแตนเลสนะครับผมเหลี่ยมตามุ่งม่งนะครับผม นี่ครับสีเขาออกมากับเม็ดงามงามครับผม งามสวยๆว่ามันหนอนตายนะครับ นะครับคัดขาวเป็นข้าวสารออกมาได้ในรอบเดียวเลยนะครับผมแยกเกรดเขาได้นะครับเขาที่หนึ่งเขาที่สองเขาที่สามนะครับผมนะครับในยาสิ่งเจือปนแล้วก็ล่ำนะครับผมถูกอ่ากรองนะครับ ตรงกระสอบได้เลยนะครับผม นะครับตัวนี้สีรอบเดียวเป็นข้าวสารได้เลยนะครับขึ้นอยู่ครับความชอบความต้องการนะครับมักขาวหน่อยขาวหลายตอนนี้ช่างโต้งกับปรับอยู่ระดับเจ็ดนะครับผมปรับคัดขาวไว้อยู่ระดับเจ็ดนะครับ อ่าก็ขาวแล้วนะครับผมขาวหลายวิตามินมันออกนะครับผม เขาสีขาวขันคัดขาวหลายๆนะครับโปรตีนพวก วิตามินต่างๆนะครับผมมันจะไปอยู่น้ำห้ำหลายนะครับถ้าเท่าคัด พอดีนะครับผมให้เหลือวิตามินไว้บ้าง คัดขาวหลายนะครับซ้ำเข้าได้กินแต่แป้ง นะครับผม ตัวนี้นะครับสีเองกินเองนะครับผม นี่ครับ อันนี้ครับได้ออกไปข้างนอกนะครับผม แต่มีลูกค้านะครับซื้อสั่งซื้อจากในในเน็ตนะครับก็เอามาซ่อมเครื่องนึงพัดลมซอดนะครับกับลูกปืนโมเลเสียนะครับผม สร้างสาครกับจัดเปลี่ยน ซ่อมให้เป็นที่เรียบร้อยครับผมรับซ่อมและจำหน่ายอะไรนะครับเครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะครับผม ท่านใดที่ซื้อไปแล้วนะครับเกิด เสียนะครับหาอะไรบ่ได้นะครับติดขัดขัดของสามารถโทรมา ติดต่อสอบถามกันได้นะครับผมปรึกษากันได้นะครับ สร้างตรงนะครับยินดีให้คำแนะนำปรึกษาและบริการนะครับเครื่องสีข้าวน้อยไข่มุกสยามและเครื่องสีข้าวน้อยสามยอดอุดรนะครับผม รับซ่อมและจำหน่ายอะไรนะครับเครื่องสีข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม เครื่องสีข้าวคั่วเลื่อนนะครับเด้อ เครื่องสีข้าวใหญ่ซ่อมบ่เปลี่ยนนะครับผม นะครับก็มี